เตรียมตัวให้พร้อม Redmi กำลังจะเขย่าตลาดด้วยนวัตกรรมแบตเตอรี่ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน แต่คุณพร้อมที่จะตื่นเต้นกับมันหรือเปล่า ล่าสุดมีข่าวลือระบุว่า เรือธงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ จาก Redmi เตรียมจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดมหึมาถึง 9000 mAh และระบบชาร์จเร็วสุดแรง 100W ซึ่งอาจจะเปลี่ยนเกมการใช้งานโทรศัพท์ไปตลอดกาล วงการเทคโนโลยีมือถือในประเทศจีนกำลังเดือดพล่านอีกครั้ง เพราะมีข้อมูลรั่วไหลออกมาว่า Redmi อาจกำลังจะเปิดตัวอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุด ในตลาดสมาร์ทโฟนกระแสหลักที่เราเคยเห็นมาเลยทีเดียว จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่าง Digital Chat Station นักข่าวมืออาชีพชื่อดังระบุว่ามีแบรนด์หนึ่งกำลังพัฒนาแบตเตอรี่แบบซิลิคอนเซลล์เดียว ที่มีความจุสูงถึง 9000 mAh และที่สำคัญคือมันรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 100W ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแถมยังมีข่าวซุ่มทดสอบรุ่นที่ทะเยอทะยานกว่านั้นอีกนั่นคือแบตเตอรี่ที่จุได้ถึง 10,000 mAh ในห้องทดลองลับ เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายแบตเตอรี่ขนาดนี้หมายถึงโทรศัพท์ที่คุณอาจใช้ได้นานหลายวัน โดยไม่ต้องหาที่ชาร์จบ่อยๆ เหมือนสมัยก่อน ซึ่งช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกมากขึ้น เช่นถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกม หรือดูวิดีโอตอนเดินทาง ข่าวลือนี้แม้จะไม่ได้ระบุชื่อแบรนด์อย่างชัดเจน แต่หลายสำนักข่าวในจีนยังไม่ได้เชื่อว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ยักษ์นี้จะถูกนำมาใช้ในซีรีส์ Redmi Turbo 5 ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคม ถึงมกราคมนี้แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลเกี่ยวกับความจุแบตเตอรี่ยังคงสับสนเล็กน้อย เพราะรายงานอื่นจากแหล่งเดียวกันเมื่อต้นสัปดาห์ระบุว่า Redmi Turbo 5 อาจจะมาพร้อมแบตเตอรี่ 7500 mAh แทน ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆกันว่าแบตเตอรี่ 9000 mAh อาจสงวนไว้สำหรับรุ่นย่อยระดับสูงกว่าหรืออาจเป็นอุปกรณ์ Redmi รุ่นอื่นก็ได้ สำหรับสเปคภายใน Redmi Turbo 5 ตามข่าวลือจะใช้ชิปเซ็ตใหม่ล่าสุด จาก MediaTek อย่าง Dimensity 8500 ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง 4nm จาก TSMC ชิปนี้มาพร้อม CPU แบบ Octa Core Cortex A725 ที่มีความเร็วสูงสุด 3.4 GHz และ GPU Mali G720 ที่ให้ภาพกราฟิกสวยงามในขณะที่รุ่นพรีเมียมอย่าง Turbo 5 Pro อาจขยับขึ้นไปใช้ Dimensity 9500 E หรือ Snapdragon 8 Gen 5 เพื่อมอบประสิทธิภาพระดับฮาร์ดคอร์สำหรับผู้ที่ชอบใช้โทรศัพท์หนักๆ เช่นตัดต่อวิดีโอหรือเล่นเกมกราฟิกสูง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป แบตเตอรี่กำลังกลายเป็นสนามรบใหม่ในวงการสมาร์ทโฟน และมันอาจเปลี่ยนนิยามของเรือธงระดับกลางไปเลย ข่าวลือเกี่ยวกับแบตเตอรี่ขนาด 9000 mAh ถึง 10,000 mAh ที่จับคู่กับชาร์จเร็ว 100W บน Redmi Turbo 5 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดสเปคธรรมดาแต่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า สงครามแบตเตอรี่กำลังกลับมาอีกครั้งในตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคจำนวนมากเรียกร้องมานาน เพราะใครๆก็อยากได้โทรศัพท์ที่ใช้งานได้นาน โดยไม่ต้องวิตกเรื่องแบตเตอรี่หมดการที่ Redmi กล้าติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดมหึมา แบบนี้ในรุ่นกระแสหลักแสดงให้เห็นถึงความต้องการสร้างจุดขายที่โดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง โดยเฉพาะเมื่อวางตำแหน่งเป็นโทรศัพท์เกมมิ่งหรืออุปกรณ์ที่เน้นประสิทธิภาพและความทนทานการนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ซิลิคอนเซลล์เดียวมาใช้ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะมันช่วยให้บรรจุความจุมากขึ้นได้ โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดตัวเครื่องมากเกินไปตัวอย่างเช่น สมาร์ทโฟนทั่วไปอาจหนักขึ้นหรือใหญ่ขึ้นถ้าใส่แบตเตอรี่ใหญ่ แต่เทคโนโลยีนี้ช่วยรักษาสมดุลได้ดีการจับคู่สเปคนี้กับชิป Dimensity 8500 ที่แรง แต่ราคาเข้าถึงได้อาจทำให้ Redmi Turbo 5 กลายเป็นเรือธงระดับกลาง หรือที่เรียกว่า flagship killer ที่ให้ความคุ้มค่าทางความ อึดอัดและประสิทธิภาพต่อราคาสูงมาก จนคู่แข่งอาจต้องรีบปรับตัวตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่าแบตเตอรี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เป็นจุดแข็งที่แท้จริง เพราะช่วยลดปัญหาการใช้งานแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่า มันอาจทำให้โทรศัพท์หนักขึ้น และสิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไปในบางสถานการณ์คุณคิดอย่างไร มันเป็นนวัตกรรมที่เจ๋งหรือแค่กลยุทธ์ทางการตลาด มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันเถอะคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการที่แบตเตอรี่ใหญ่กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากเสนอมาแสดงความเห็นในคอมเมนต์กัน แหล่งที่มา xmochannel https://www.xmochannel.com/2025/11/01/a-9000mAh-battery-could-be-coming-to-a-redmi-phone-if-only-v-new-wish-1/ ส่งต่อบทความนี้ให้เพื่อน